ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะใครที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษสามารถฟังคลิปนี้ได้นะทั้งโหราศาสตร์แบบไทยและตะวันตกนะคะถ้าคุณคือเมษคุณฟังได้เลยนะคะชาวราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม หรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะชาวราศีเมษตัวตนของคุณจะเป็นยังไงในเดือนพฤษภาคมนะอาจจะตรงกับบางท่านหรืออาจจะตรงแค่บางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องเพราะนี่คือดวงโดยรวม ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะ แอด ไอ ดี ไลน์ สี่สามเก้าเก้า เอ็น เอ นะนะหรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด หก สี่ หก เก้า สี่ เก้า นะคะอ่ามาดูดวงชะตาของคุณนะจับสดๆอันนี้ไม่ได้วางไพ่ก่อนเลยนะทุกครั้งก็จับนะที่ฐานแล้วจับนะแต่ว่าอาจจะวางไพ่ไว้ก่อนนี่เรามาเห็นกันจะๆเลยนะคะใบแรกในตำแหน่งตัวตนของคุณชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะช่วงนี้คุณจะเป็นยังไงคะ ว้าวหนึ่งถ้วยค่ะจะมีความสำเร็จใหม่ๆนะหรือความรักใหม่นะใครที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์จะตั้งท้องตั้งครรภ์หรือคู่ของคุณจะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาฟังจะมีความสุขความสำเร็จเข้ามาในชีวิตคุณนะ จะได้รับความสำเร็จใหม่ๆนะใครที่ประกวดนางงามได้ถ้วยอันนี้ก็คือได้แชมป์เลยนะคะได้มงได้ถ้วยได้มงนะคะ อ่ามาดูใบที่สองนะจะดีหรือไม่ อ่าได้เงินด้วยนะนอกจากได้ถ้วยแล้วได้เงินนะมีคนมาเปย์นะคะในเรื่องของความรักมีคนมาเปย์จะมีคนเดินทางมาหาคุณค่ะ อ่าใบที่สามค่ะของชาวเมษค่ะ โอ้โหไพ่ดีมากนะความสำเร็จใหม่และการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะนี่การเริ่มต้นใหม่จะนำซึ่งความสำเร็จใหม่ๆและเงินทองให้คุณนะคะชาวเมษนะลัคนาเมษและราศีเมษสามใบยังไม่มีเสียเลยนะคะ อ่ามาดูใบที่สี่ตำแหน่งคนรักคู่ครองค่ะ อ่า The Fool นะก็ไม่ได้เสียนะหมายถึงว่านะใครที่ยังเอ่อไม่ได้แต่งงานนี่คือชีวิตโสดนะคะแต่ถ้าใครที่มีคู่แล้วนะคุณจะได้คู่เป็นหนุ่มหรือสาวเจ้าสำราญนิดนึงเนาะช่วงนี้เขาอาจจะเดินทางท่องเที่ยวนะหรือคุณอาจจะแยกกันอยู่นะทำงานคนละที่นะคะหรือเขาทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ยนะ อดีตที่ผ่านมาค่ะ อดีตที่ผ่านมาก็บ้านแตกสลายขาดนะคะมีปัญหาอะไรเนี่ยเหมือนอาจจะออกจากงานเดิมเนาะชาวเมษนะคะหรือมีเกณฑ์การแตกหักกับใครบางคนนะก่อนหน้านี้มาแล้วเนาะ อดีตที่กำลังจะเอออนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ไพ่สองไม้เท้า นะการ เริ่มต้นนะธุรกิจใหม่ๆงานใหม่ๆและงานออนไลน์นะคะคุณจะได้พบปะผู้คนนะทั่วโลกนะได้สื่อสารกับคนทางไกลนะคะ อ่าเป็นข่าวที่ดีนะในเรื่องของหน้าที่การงานเนาะอันนี้ ความคิดภายในใจของคุณ แต่คุณอ่ะค่อนข้างจะใจร้อนนะยังคิดลบอยู่นะเจ็ดเจ็ดดาบเนี่ยระวังแตกหักกับใครบางคนนะเดี๋ยวมาดูว่าคนคนนั้นคือใคร หรือแตกหักไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยได้ไพ่เอ่อ ราชินีถ้วยนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของ เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมอดูหรือเทพผู้หญิงนะหรือเป็นคนที่สายมูอะไรบางอย่างนะนับถือเจ้าแม่กวนอิมก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ พระแม่ลักษมีก็ได้หรือชอบดูดวงอะไรเงี้ยนะคะตำแหน่งบ้านคุณนะหรือจะมี คนในบ้านอาทิเช่นคุณแม่หรือพี่สาวที่จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ หรือไม่ก็ตัวคุณนั่นแหละค่ะอ่าสิ่งที่มุ่งหวังของคุณนะคะความสุขสมบูรณ์ในรอบในครอบครัวเนาะในครอบครัวบางท่านอาจจะแบบซีเรียสเรื่องของการเงินการทองมากเกินไปนะบางทีก็จะทะเลาะกันเองในบ้านนะแต่ก็จะกลับมาดีกันได้นะครอบครัวสมบูรณ์พูนสุขนะจะมีความสุขความสำเร็จโชคดีเข้ามาสู่ครอบครัวคุณค่ะ ไพ่ในตำแหน่งอนาคตอันไกล สองเหรียญนะคะบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีนะคะเงินเข้ามือมาเก็บไว้หน่อยนะอย่าให้แค่ผ่านมือมาแล้วผ่านไปนะคะจะมีเงินเข้ามามากนะแต่ชาวราศีเมษก็จะใช้ออกไปมากเช่นเดียวกันนะคะ อ่าตำแหน่งไพ่ขยายคู่ครองคนรักค่ะ นะหนึ่งถ้วยนะจะมีคนอายุน้อยกว่านะเอาของขวัญของฝากมาให้ถ้าในเรื่องของความรักนะสำหรับของคนโสดนะจะได้คู่เด็กนะคะแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะลูกหลานบริวารจะนำของขวัญของฝากหรือสิ่งที่น่ายินดีมาให้คุณนะคะ นะอ่าหรือคุณหรือคุณอาจจะได้ลูกใหม่ก็ได้เช่นได้ได้ลูกตั้งท้องตั้งท้องลูกคนใหม่อะไรเงี้ยค่ะ อ่าไพ่ขยายการงานการเงินนะคะได้ไพ่ปู่ฤาษีนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเรื่องการงานและการเงินของคุณนะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อ่านะคะก็อย่าลืมนะสิ่งที่คุณเคารพนับถืออย่าลืมบูชาท่านเป็นประจำนะคะ อ่ามาสรุปดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษใน เดือนพฤษภาคมนี้นะคะสุขภาพระวังนะระวังเรื่องของการเดินทางระวังมีอุบัติเหตุด้วยนะคะแล้วก็ ระวังช่วงล่างช่วงขานะกระดูกกระเดี่ยวระวังจะเจ็บปวด <laughs> นะปวดคงปวดขาปวดแข้งอะไรเงี้ยเนาะ อ่าอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรน่าวิตกนะคะ สีเสริมดวงของชาว ราศีเมษลัคนาเมษนะคะสีแดงสีเหลืองนะคะแดงเหลืองเทานะคะ อ่าเลขหน้าไพ่นะคะมันจะมีหนึ่งซะเยอะเลยนะคะหนึ่งหนึ่งนะคะศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ เอ่อหนึ่งหกสองนะคะ เก้าสองสองเก้า หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งและสองสองค่ะ นะ อ่าขอบคุณชาวราศีเมษลัคนาเมษและและทุกราศีที่เข้ามาฟังนะชาวราศีเมษลัคนาเมษถือว่า ดวงเดือนพฤษภาคมเนี้ยดวงของคุณอ่ะไม่แย่นะเป็นอะไรดีๆที่เข้ามาถึงไม่เห็นในเรื่องของการเงินก้อนโตแต่ เห็นในเรื่องของหน้าที่การงานที่เด่นขึ้นนะคะและมีงานเสริมนะคะและคุณจะได้พ้นพบช่องทางใหม่ๆความสำเร็จใหม่ๆนะคะความสำเร็จใหม่ๆสดใสกว่าเดิมนะคะ อ่านะ ขอบคุณทุกราศีที่เข้ามาฟังนะถ้าใครถ้าไม่ตรงกับคุณนะหรือตรงกับคุณยังไงเม้นไว้เป็นกำลังใจนะให้แม่หมอนิดนึงนะคะ ขอคอมเมนต์แบบว่าสร้างสรรค์นิดนึงเนาะอย่าด่าแม่หมอมากนะ <laughs> นะคะใครคอมเมนต์น่ารักน่ารักแม่หมอจะแคปไว้แล้วก็ไปโชว์ในชุมชนนะคะนะก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะทุกคนทุกชีวิตอะไม่มีใครจะเลิศเลอ perfect มันอยู่ที่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณด้วยอันนี้จริงๆนะคะสโลแกนช่องแม่หมอนานามากับดวง ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตนะคุณต้องดูพฤติกรรมการทำงานของคุณเป็นยังไงนะการใช้เงินของคุณเป็นยังไงนะคุณรอดวงอย่างเดียวไม่ได้เนาะเพราะว่าอ่าอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภาระท่านก็เยอะนะบางท่านอาจจะไปขอโชคขอลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขอให้รวยนะแต่ถ้าคุณไม่เคยสร้างบุญสร้างกรรมมาสร้างบุญมาเลยนะสร้างแต่กรรมอย่างเดียวงานก็ไม่ทำกรรมก็ขยันก่อเนาะ สิ่งดีๆก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณนะแล้วก็จะมาบอกว่าแม่หมอไม่แม่นอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณด้วยนะคะ ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตและถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวเพื่อความแม่นยำมากไปกว่าเดิมนะ แอด ไอ ดี ไลน์ สี่สามเก้าเก้า เอ็น เอ นะคะนะสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะใครกดไลค์ใครกดติดตามใครกดแชร์ขอให้ถูกหวยรวยโคตรๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ